สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมากินแกงส้มใต้นะคะ ใช้ไข่ปลาสลิดแดดเดียวนะคะ แล้วก็ใส่ผักกาดหิน แล้วก็ผักอันนี้ผักขี้หูดนะคะ ผักขี้หูดนี่ ผักขี้หูดใครเคยกินบ้าง จะบอกว่าอร่อยมาก ใช้พริกแกงใต้นะคะ ทุกคนไม่เห็นผักใช่ไหม นี่ค่ะ ไม่มีที่วาง ไม่มีที่วางผัก แล้วก็ไข่เจียวหนึ่งฟองนะคะ แล้วก็น้ำพริกมะนาวนะคะ เหมือนน้ำพริกเหมือนน้ำพริกกะปิเลยแต่ใช้พริกขั่วค่ะ มีคนถามมาเยอะไอ้สูตรน้ำพริกอันเนี้ยเหมือนน้ำพริกกะปิเลย ไป เราไปกินแกงส้มกันดีกว่า สีสันแบบว่านะ สีของพริกแกงส้มใต้อะมันชวนหิวค่ะทุกคน โอ๊ย เอพอไปปิดประตูหน่อย เสียงสว่านดังมาก ต้องน้ำชุ่มๆ ไข่แบบว่า ไข่ปลาสลิดนี่มินซื้อมาจากอ่า ไข่ปลาสลิดสีบางหลวงนะคะ ไข่ปลาสลิดแดดเดียว ดีงาม อร่อยมาก คลุกน้ำพริก กล้วยเสียดายมาก ดูสิดำหมดแล้วอะ อืม โคตรอร่อย ไข่มันมันเค็มๆ ใส่ผักเยอะมากเลยนะ แต่ว่ามันเหี่ยว นี่เลย ไข่มันมาก ชอบกินผักค่ะ กินไข่ปลาแล้วยังกินไข่ไก่อีก ครบสูตรเลย เปรี้ยวๆอร่อย พริกแกงมิ้นใช้พริกแกงของครัวไทยๆนะคะพริกแกง พริกแกงเหลืองหรือว่าพริกแกงส้มใต้ อร่อยมาก เปรี้ยวๆ โอ้ย เผ็ดมาก ผักขี้หูดเนี่ยก็โอ้โหดู ฝักใหญ่มาก ต้องเผ็ดๆค่ะ ช่วงนี้ก็กินกล้วย กล้วยป่าทุกวันเลยกล้วยเถื่อน ผักขี้หูด เอาเต็มแก้วนะ แต่ไม่ต้องล้นนะ อะไรพอด อืมท่านั่งเจ๊ เหมือนคนกำลังจะเข้าทรงอะ เทออกไปหน่อยนึงถ้ามันเต็มเกินอะ เทออกไปที่ซิงค์ล้างจานอะ เอาออกไปหน่อยนึง ให้พอไปเอาน้ำที่ไรนะ จะเอามาไม่ล้นก็อะไรสักอย่างขนาดบอกไปแล้วนะว่าอย่าเต็มเกิน โอ้โหค่ะ thank you น้ำที่ลูกชายเอามาให้อร่อยมาก สดชื่นมาก เย็นชื่นใจ อร่อยสุดๆ ไม่มีที่ไหนอร่อยไปกว่านี้อีกแล้ว จริงพอดอร่อยมากเลยอะ
ใครอร่อย
อืม
ใครอร่อย
ไม่มีอะ แต่ตอนนี้อิ่มมากเลยกินแกงส้มดูดิไม่ใช่น้อยๆเลยนะถ้วยเมื่อกี้ กินน้ำไปอีกกินข้าวจะไม่ลงเลย เสียดายข้าว โอเควันนี้มินก็ขอลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้มินด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ